กรรมใดทำให้เป็นคนน่าสงสาร ถาม เหตุใดบางคนจึงดูน่าสงสาร น่าให้ความช่วยเหลือ แต่บางคนถึงแม้ตกทุกข์ได้ยาก เห็นแล้วก็อยากสมน้ำหน้า สงสัยจริงๆว่า ผมอุปาทานไปเอง หรือว่ามันเป็นกรรมติดตัวแต่ละคนกันแน่ครับ ส่วนที่เป็นอุปาทานก็มีครับ ศัพท์เฉพาะเขาเรียก ในเครื่องหมายคำพูด อคติ อคติจะทำให้ใจเราตัดสินทันทีว่าคนนี้เก๊กท่าหน้าหมั่นไส้ หรือบางทีกล้าๆยอมรับหน่อยก็บอกตัวเองตรงไปตรงมาว่า ไม่ถูกชะตากับยายคนนี้หรือนายคนนั้น โดยไม่จำเป็นต้องหาเหตุผลมาอธิบายให้เสียเวลา เอาเป็นว่าไม่ชอบขี้หน้าแล้วกัน เมื่อไม่ชอบกันเสียแล้ว ตั้งแง่หมั่นไส้กันเสียแล้ว อย่าว่าแต่เขาตกทุกข์ได้ยากแล้วอยากสมน้ำหน้าเลย ถึงเห็นเขาอยู่สบายๆก็จะแช่งให้เขาตกระกำลำบากได้ครับ คุณจะไม่ค่อยเห็นคนธรรมดาทั่วไปมีความ ในเครื่องหมายคำพูด น่าสงสารเป็นพิเศษ เพราะแต่ละคนสงสารตัวเองกันเป็นหลักอยู่แล้ว กรรมที่อยากจะให้คนอื่นมาสงสารตนนั้น มีผลทันทีเป็นการส่งคลื่นรบกวนออกไป ทำให้ใครๆอึดอัด และมองคุณเป็นก้อนภาระอะไรก้อนหนึ่ง สังเกตเถิด ยิ่งคนเราสงสารตัวเองเท่าไหร่ โทสะก็จะยิ่งแรงมากขึ้นเท่านั้น ตีโพยตีพายฟูมฟายมากขึ้นเท่านั้น โลกเราเต็มไปด้วยคนชอบโอดครวญ พร่ำบ่นเรื่องของตัวเองให้คนอื่นรับรู้และหันมาใส่ใจ เห็นใจ หรือกระทั่งร้อนใจไปกับเรื่องของตน ถามตัวเองว่าคุณอยากอยู่ใกล้คนที่มีคลื่นโทสะล้อมรอบ ให้พลอยเร่าร้อนตามเขาไปด้วยไหม สำหรับคนน่าสงสารนั้นจะแตกต่างออกไป คือเงียบเงียบหงิมหงิม ไม่ชอบเรียกร้อง ไม่ชอบให้ตัวเองเป็นภาระของคนอื่น ไม่อยากรบกวนให้ใครต้องมานั่งฟังปัญหาของตน แต่ยังไม่แข็งแรงพอ สุขภาพจิตยังไม่ดีเลิศขนาดชนะความเศร้าเหงาของตัวเองได้ กรรมโดยตรงที่ทำให้ใครต่อใครรู้สึกเมตตา สงสารอยากช่วยเหลือนั้น ก็คือการเคยมีเจตนาชุบเลี้ยงผู้อื่น หรือสัตว์ในบ้านให้อยู่ดีมีสุข มีความอบอุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเคยช่วยเหลือเจือจานคนและสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยความเห็นอกเห็นใจอย่างแท้จริงเป็นประจำ อย่างนี้ถ้าจับพลัดจับผลูตกระกำลำบากขึ้นมา ก็จะมีคนอยากอุปถัมภ์หรือช่วยส่งเสริมให้รอดพ้นจากสถานภาพย่ำแย่ทันที ไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติ เอาแค่ชาติปัจจุบันก็เห็นผลได้แล้ว เพราะกระแสการช่วยเหลือคนและสัตว์มากๆ ย่อมเป็นภาวะติดตัว และดลใจให้ใครๆแทบอยากยื่นมือเข้ามารับผิดชอบภาระแทนทันที ถ้าไม่มีบุญติดตัว แรงน้ำใจ ไม่เคยช่วยเหลือใครไว้ก่อน หรือกระทั่งเคยช่อฉนเอารัดเอาเปรียบใครๆมามาก บันดาลโทสะแล้วด่าทอได้ไม่ยั้ง อย่างนี้ต่อให้เสแสร้งแกล้งทำท่าน่าสงสาร ก็จะไม่มีใครเขาสงสาร ตรงข้ามจะรำคาญหรือรู้สึกเหมือนอยากซ้ำเติมเข้าให้อีก มีอยู่นะครับ ที่บุญเก่าจากอดีตชาตินั้นดีมาก ช่วยคนและสัตว์ไว้มากจนน่าเอ็นดู ใครเห็นใครก็รัก อยากช่วยเหลือ อยากหยิบยื่นอะไรต่ออะไรให้ แต่ชาตินี้คิดผิด อาจเพราะได้ตัวอย่างไม่ดีหรือคบเพื่อนเลว เห็นไปว่าคนทั้งโลกโง่กว่าตน หลงไหลตนแบบไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นแปลว่าทั้งโลกมีหน้าที่ต้องเอาอะไรอะไรมาให้ตน ตนเองไม่ต้องให้อะไรใคร เสร็จแล้วอาจพัฒนาขึ้นเป็นการเห็นว่า ถ้าใครไม่ให้ก็ต้องทวง หรือพยายามหาทางหลอกล่อช่อฉนเอามาเป็นของตนให้ได้ เรียกว่าเป็นโรคหลงบารมีเก่า ใครไม่มาสวามิภักดิ์เป็นต้องเห็นดีกัน อะไรทำนองนั้น พอล่อลวงเขามากๆ บาปก็พอกเพิ่มขึ้นทุกทีเป็นเงาตามตัว จนถึงวันหนึ่งถึงเสแสร้งแกล้งน่าสงสารอย่างไร ก็ไม่มีใครเขาอยากช่วยอีกต่อไป ตรงนั้นแหละจะน่าสงสารขนาดแท้ เพราะวิบากร้ายจะเริ่มให้ผลดุจมีกองทัพมาปล้น แถมหันไปทางไหนก็ไม่มีใครอยากยื่นมือมาให้จับอีก